สบายดีท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้เฮาสิมาหนึ่งหนึ่งสร้างห้องกับหมอนี่เนาะบักบอทนี่มันห้าวผู้ใดแพ้มันเอากระแป้งโผล่หน้าเนาะนี่มันเจอนี่สร้างเลยเนาะ
สั่งแหละ
ใช่เลยเข้ามาหมอนี่
เชิญ
ไปกัน
มันห้าวมันห้าวครับ มันห้าวครับเออ ทำไงได้ครับยอยวัดก็ต้องวัด ไม่วัดไม่ได้
ไอ้ดีเซิร์ตเนาะ
อืม
ดีเซิร์ตลูกซองเลย
อืม
โอ้โทรศัพท์แล้ว อัดคลิปโทรศัพท์อย่าค้างนี่จะเป็นหยัง โทรศัพท์มันอย่าค้างครับผู้ชมเนาะ คันบ่อัดคลิปมันใครแน่
ฮะ
อยู่ไสนะ เฮ้ยฮัมฮัม แม่เรียกครับท่านผู้ชมแต่ผมไม่สนใจ เอ๊ะ
เออ เออแต่แต่บ่ยิงยิงกูนะ คนมาถ่ายอยู่กลางวง
เหี้ยเอ้ย แม่เรียกครับท่านผู้ชมไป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 เข้าไปเข้ามา
เมื่อแปะลงไปจาก
เอ้ยปืนลั่นเอ้ยปืนลั่น เลย
First blood.
โอ้ เฮ็ดได้จริงเลยวะเหี้ย
ดูครับดูดู
ฟุกหรือเปล่า
ดูดิครับ
อาจจะฟุกก็ได้ เอออย่างเงี้ยอ๋อลูกห้องวะนี่ เฮียอัดตัว
อัดตัวก็ตายเหมือนกันนะครับเออ
ไม่อัดตัวนี่ครับไม่อัดตัวดี
ดูดิครับตัวก็ตายเหมือนกันครับอืม
ไม่อัดตัวนี่ไม่อัดตัวดูนะครับเขาอัดตัว
ทำไมได้ อัดตัวก็ตายได้ กำลังขึ้นไปครับกำลังขึ้นไปเลย เลยเลย ไม่หวั่นอยู่แล้ว โอ้
ดูนะครับ
เออ
อันนี้แค่หยอกเล่นนะครับ
ดูมันทำครับโปครับโปโปมันใช้โปครับเออ
<laughs> นี่ผมแค่หยอกเขาเล่นนะครับ
โป อะไรครับเนี่ย โปหรือเปล่า ว้าย เฮ้ยยี่โก้อ่ะโทษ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 
ไม่ตายครับเขาหัวแต่ไม่ตาย เฮ้ยสัตว์
โอ้ย หลาดเลย
<laughs> เราแค่อ่อนให้เขานะครับเมื่อกี้สองตาอ่อนให้เขา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวปรับใหม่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 ไม่ได้ครับมันใช่โปรครับมันใช่โปร
กูสงสารมันจริงๆ
เยอะเดี๋ยวเราไปปรับปรุง
มันค้างนะครับนั่งตั้งไอไอวอลไม่ได้
หัวครับที่หัว
โอ้
หัวแตกครับหัวแตกหัวแตก
โห เหี้ย ผมหยอกเขาเล่นนะครับเมื่อกี้เนี่ยเขาจะลอยผมผมหยอกเขาเล่น
หัวแตกครับหัวแตกนะคุณผู้ชม ดูดิครับมันทำมันทำมันทำ โตแน่
ไม่ใช่เลย
ยูโน่ยูโน่
ไม่ใช่เนาะ
เป็นกูยัง เอาเลยนะ
เลย
มันก็อยู่แล้วครับคุณผู้ชม
มาดิครับน้อง เข้าหัวไม่ตาย
First
เอ้า
หัวแตก
blood.
เจ้ากระแตคือกันหัวอีหยังไงนี่ตีหัว
หัว
อีหยังคือหัวตาย
ไม่รู้นะครับ
ฮัลโหล
มันฟุกมันฟุก
ไอ้เหี้ยโปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่นะครับเราไม่ใช่โป เราไม่ใช่โปนะครับ
เขาน่าจะโปนะครับทุกคน
สองสามหัวแล้วนะ
เขาโปแน่ครับท่านผู้ชม ปล่อยให้เด็กมัน
เหี้ยแบตหมด สักแบบแบบสักแบบสักแบบ
ยาในความจำเต็ม
จะไว้กันปะเนี่ย
ความจำเต็มชิบหาย อ๋อ
กำลังไปกำลังสักแบบ มันจะยิงหัวกู มันคุมกันไม่ได้ใครจะ
ดูเขาหัวไม่ตายเขาน่าจะโปนะ โอ้ยโหดอายอยู่วะนี่โอ้ยดีอยู่จ้ะ
ไม่ครับเราไม่ใช่ปูนะครับ
First blood.
อัพช่องเม็ดหนูเฮียโอ้
ก็มัน
ดูนะครับเลือดดูดูดูเลือด
เลือดเลย
ไม่ลดเลย
ไม่ลดเลยเราพันยา
ไม่ได้ครับไม่ได้นะนี่
อ่าไม่ได้
เขาน่าจะใช้โปรแน่เลย
เราไม่ใช่ปูนะครับ ดูโง่เข่าของฉันขอสั่น
แพ้
บูม มาดิเสิร์ตมา
ปืนปืนเขามีสกินแต่เราไม่มีเลยนะครับ เขาพูดว่าจะเล่นดีเสือนะดูนะครับ
ดีเสียลูกสอง สัตว์ อะไรครับเนี่ย ซองนะครับตอนนี้ก็ ใส่ลูกซองและกัน
ออกมา ดูนะครับดูดูดู
โอ้ไม่ตายเลยไม่ตายเลยไม่ตายเลย ไม่ก็ ดูมันทำครับโปครับโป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 
ผมยิงหัวเขาที่ไรไม่ตายเป็นอย่างหัวหัวมัน
หัวเหล็กหัวเหล็ก ผมใช้หัวเหล็กครับใช้หัวเหล็กไม่ใช่ไม่ได้ใช้หัวเหล็ก
หัวแข็งเกิน ดูนะครับ ผมจะยิง
เฮ้ยนิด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 หลุดนิดหลุด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ดูนะครับเขาอ้างครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวยิงอย่ายิงนี่นี่ที่ลอยลอยเลยนี่ นี่กายว่าจนเสียปิดนี่ให้เบิ่งแม่นี่พ่อนี่นะลอยเดี๋ยวเดี๋ยว
ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงเลย
ผมจะไม่ไว้ชีวิตเขานะครับ
นี่เบิ่งเบิ่งนี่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 เบิ่งกายว่าจนเสียปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเลยมาเลย
First blood.
อืม
<laughs>
อะไรครับเนี่ย
เงียบ มา มาดิมาดิ
นี่
ออกมานอกพี่ไหม
นี่จะไอ้บุบังบอล
วัดแบบลูกผู้ชายไหม จะดินไล่หลอกกลางหายมาพี่
กำลังไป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 
มาเลย
เปียก
First blood.
เฮ้ย
<laughs>
รอหรือเปล่า ไม่ได้เลยยังยัง
แค่หยอกเล่นนะครับ ต่อให้เด็กมันเฉย
จะแพ้ไม่ได้นะเราต้องอัดโตมันสักหน่อย เราต้องอัดโตมันสักหน่อยครับ เราจะอ่านโตมันครับ
มาดีมึงมาดี
เฮ้ยนี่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 
ดูนะครับเขาอ้างเขาอ้าง
ไม่ได้อ้างครับไม่ได้อ้างครับนี่เก้าเก้านี่เก้าเก้า เฮ้ยติดหัวไม่ตาย
อ๋ออยู่นี่ห้องแรกนะบอนี่
หัวแตก
เฮีย เข้ามาตอนไหนครับท่านผู้ชมในผมไม่เห็นเขาอ่ะ
หัวแตก
จะมาตอนไหนครับอะไร
อ้าวตอนคนนี้ผมก็เล่นมากนะ
เออมันหนักครับ
เออ เออดูดิครับ เฮ้ยหัวไม่ตาย กำลังจะตายมันกำลังจะตาย มันกำลังจะตายมันกำลังจะตาย
เขาอยู่ไหนเลย ดูครับดู เขาสองเลยครับตอนนี้สองขนาดมอนี่ว่า มวยใส่มวยดักจ่อมวยแหละ
ไม่ใช่ ครับ
โอ้
ไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ย
ดูนะครับดู
ไม่ตายเว้ยไม่ตาย
ดูนะครับดูดู
โอ้ อัดตัวก็ไม่หยุด
สองเทื่อเขายิงว่าจะมาแตกฮะ
เลย ดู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 
เราจะปิดเกมแบบสวยๆนะครับท่านผู้ชม มาปิดแบบสวยๆ หัวไม่ตายครับดูดู เฮียเอาตัวไม่เอานะครับไม่นับนะครับไม่นับ
เอาตัวอะไร เอ้า ตายแล้วเหรอเอ้าตายแล้วเหรอไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะ
ไม่นับนะครับไม่นับ ไม่นับนะครับไม่นับ
ไม่ได้นะ นี่คือแป้งครับนี่แป้งนี่แป้งนี่แป้งแน่เร่อุจิเร่อุจิเร่
เหี้ยเอ้ย ออนให้เด็กมันอ่ะอ่ะยอมยอมเถอะยอมเด็กมันครับ
ครับ
อย่าทอนบอกดิสัส
ตัวทีตัวทีนี่นี่แป้งครับนี่นี่แป้งนี่แป้ง เราอันนี้
ทอว่ะ
อืม อ
อ๋อื
มอืมอืม
พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
บาย
ตาหนาเอาใหม่ตอนนี้ออนนะมันซื้อโอ้